คุณผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ อยากจะเรียนกับท่านที่เคารพ ด้วยเรื่องว่า กฎหมาย ถ้าไม่เหี้ยม คนก็ไม่เจียม กฎหมายถ้าไม่เหี้ยม คนก็ไม่เจียม นี่คือเรื่องที่จะเรียนฝากในวันนี้ ถามว่าทำไมจึงพูดเรื่องกฎหมาย กฎหมายอะไร อาจจะสงสัย กฎหมายที่ว่านี่คือกฎหมายว่าด้วยการ จราจร นะครับช่วงนี้ เรามีข่าวเกี่ยวกราวเกี่ยวกับ คนที่ใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการใช้ ถนนข้ามถนนที่มีทางม้าลาย ช่วงนี้ เรากำลัง แตกตื่นกัน นี่จะเรียกกันว่า ตกอกตกใจ นะช่วงนี้เรากำลังตกตกใจ ตกตกใจ ทั้งโศกเศร้าเสียใจ จากเหตุการณ์ที่ไม่กี่วันวันนี้ มีคุณหมอท่านหนึ่ง นะ เป็นจักษุแพทย์เดินข้ามถนนทางม้าลาย แม้จะเป็นทางม้าลายแต่ก็ยังไม่ปลอดภัย แม้คุณหมอท่านจะ ระวังตัวเองมองซ้ายแลขวา รอบด้านก่อนที่จะ ย่างก้าวลงถนน ก็ยังมีอุบัติเหตุจนได้ นี่ เมื่อมีข่าวนี้เกลียวกราวลงไป ก็มีการสืบสาวราวเรื่อง สืบค้นข้อมูลนำมาตีแผ่ ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อสิ่งพิมพ์หรือสา หรือสื่อทางโลกออนไลน์ เดี๋ยวนี้ พูดถึงกันเยอะถึงความไม่ปลอดภัย ในการข้ามถนนตรงบริเวณที่เป็นทางม้าลายซึ่งจริงๆแล้วตรงทางม้าลายนั้นน่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ในการที่จะข้ามถนน อันนี้ไม่พูดถึงการเดินข้ามสะพาน พูดถึงทางม้าลาย เพราะว่า ตรงทางม้าลายนั้น ถามว่าสร้างขึ้นเพื่ออะไร กำหนดจุดทางม้าลายเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ผู้คนนั้นเพื่อให้ผู้คนนั้น เดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย เมื่อผู้ที่ใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นรถชนิดไหน เมื่อวิ่งมาตรงทางม้าลายจะต้องลดความเร็วทันที มีผู้คนต้อง ชะลอความเร็วหรือจอด ทันที เพื่อให้ผู้คนนั้นเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย แต่เท่าที่เป็นอยู่นี่ปรากฏว่าสังคมไทยเรานี่ มันย่อหย่อนต่อ วินัยจราจร นะครับ ถามว่าใครย่อหย่อน มันย่อหย่อนทั้งภาครัฐและภาคประชาชน ประชาชนก็ไม่ได้จริงจังจริงใจต่อเรื่องของกฎจราจร ภาครัฐ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ผู้รักษากฎหมายก็ไม่ได้จริงจังจริงใจต่อกฎจราจรว่าด้วยการ ข้ามถนนของผู้คน นี่พอมีข่าวเกี่ยวกราวขึ้นมา อย่างตัวอย่างที่คุณหมอท่านเดินข้ามถนนแล้วก็ถูกรถมอเตอร์ไซค์ ชนถึงกับ เสียชีวิตเนี่ย ก็มีผู้นำร่องไปแล้วเมื่อเช้านี้ตอนข่าว เจ็ดโมงครึ่ง ทราบว่าที่เทศบาลนครอุดรธานี ตื่นตัวกันใหญ่เลย จัดพัฒนาทางม้าลาย ทำบริเวณให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่สำคัญยิ่งคือมีการ ติดตั้ง กล้องวงจรปิด ทุกแห่งที่มีทางม้าลาย เพื่อที่จะ ส่ง ข้อมูลไปยังตำรวจ ให้ตำรวจได้รู้ทันที ว่าตรงทางม้าลายจุดไหนที่ผู้คนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร อันนี้ขอยกย่องชมเชยครับ ปรบมือให้เจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองที่ นครอุดรธานี นครอุดรจังหวัดอุดรท่านนำร่องแล้วทางม้าลายจุดไหนที่ตั้งไว้ผู้คนเพ่นพ่านเดินใช้เยอะๆนะท่านเอา กล้องไปติดไว้ ดูแล ใครไปตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ผ่านไปตรงนั้นแล้ว ใครทำผิดกฎจราจรไม่ชะลอความเร็วหรือไม่จอดให้ผู้คนข้ามถนนตรงทางม้าลาย จะต้องมีข้อมูลไปยังตำรวจ ท่านอาจจะ ได้รับ หมาย ให้ไปชำระค่าปรับ ในภายหลังเหมือนกับ ขับรถ ผ่าไฟแดงก็เป็นได้ <laughs> นี่ นี่ สุดยอด เท่าที่มีข่าวอุดร อย่างนั้นก็ยังมีที่ภูเก็ตเท่าที่มีข่าวเมื่อเช้านี้ ที่กำลังตื่นตัวในการที่จะ พัฒนาเรื่องทางม้าลายทำให้ผู้คน ข้ามทางม้าลายได้อย่างปลอดภัย อันนี้อยากจะเรียนไปว่าทุกจังหวัดเอาจริงเอาจัง กฎหมายมันจะต้อง เข้มงวด ถ้ากฎหมายไม่เข้มผู้คนก็ไม่เจียมตัวไม่กลัวกฎหมาย เห็นมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆ แม้มีทางม้าลายเนี่ยแทนที่จะ ชะลอความเร็วหรือจอด อยู่กับที่ผู้คนข้ามไปเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้น มันวิ่งตามปกติหน้าตาเฉยเนี่ยมีเยอะ นี่คนพวกนี้ ไม่มีวินัยจราจรเนี่ยนะครับ อันนี้ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำรัฐบาล ต้องจี้ลงมา ถ้าผู้นำเฉยเมยเนี่ย เจ้าหน้าที่ของภาครัฐ ก็เฉยเมยตามนะ แล้วจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องดูแลอยู่แล้วเนี่ยจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ นะผู้นำ ของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระทรวง จะต้อง สั่งตัวลงมาเลย อย่าไปเกรงว่าคนจะตำหนิติติงว่าวิ่งตามกระแส เอากระแสนี่แหละมาเป็นบทเรียนแล้วก็ปฏิรูป กฎการจราจรนี่อย่างเข้มงวด นะ ไม่ว่าจะเป็นการจอด ตรงทางม้าลายก็ดีไม่ว่าจะเป็นการจอด สัญลักษณ์ต่างๆตามถนนน่ะ จอดผิดที่ ตำรวจต้องเข้มงวดจริงจัง นี่อย่างที่เห็นเนี่ย เขาเขียนไว้เป็น ทางจักรยาน เป็นทางจักรยานให้ผู้คนบริหารร่างกายด้วยจักรยานก็ยังจอดมั่วไปทั่วหมดเลย ทั้งที่ตรงข้ามฝั่งโน้น มีสัญลักษณ์ ตีเส้นไว้สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่จอดมาจอดตรงเนี้ยตรงทางจักรยานเนี่ย มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถยนต์เนี่ย จอดได้เป็นที่อันนี้ก็ชี้บอกถึงความ ขาด ระเบียบวินัย กลายเป็นคนมักง่ายเนี่ยคนมักง่ายเป็นอย่างนี้ ขี่รถตรงไหนจอดไม่เลือกที่อย่างนี้ถือว่ามักง่าย เจ้าที่ของ จังหวัด ยังเคยไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ นะ รถยนต์ไปจอด ตรงที่มอไซค์ หรือมอไซค์ไปจอดตรงที่รถยนต์ ตำรวจเห็นเนี่ย เขียนใบสั่งเลย แต่บางแห่งเฉยเมยไม่ได้สนใจเอาหูไปนาตาไปไร่ ประชาชนจอดยังไงก็ไม่ได้สนใจ อันนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายมันไม่เหี้ยม ผู้คนก็ไม่เจียมตัว นะครับ อยากจะเรียนอย่างนี้ นะ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจัง ประชาชนมันก็ จริงจังตามเท่านั้นเอง นะ แต่ถ้าว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เฉยเมย ปล่อยปละละเลย พลเมืองประชาชนมันก็เฉยเมยตามไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรียนฝากอย่างนี้นี่คือข้อคิดจิตใจที่เรียนฝากวันนี้นะครับอย่าให้คุณหมอท่านเสียชีวิตไป แล้วไม่เกิด การปฏิรูปกฎหมายจราจร ขอให้ถือนี่เป็นบทเรียน นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะคุณหมอคนท่านเดียวหรอกที่ท่านเสียชีวิตบนทางม้าลายเนี่ยมันมีผู้คนเยอะ นะนี่ทราบจากข้อมูลบอกว่า ปีหนึ่งเนี่ย มีผู้คนเสียชีวิตบนทางม้าลายเนี่ย ถึงห้าร้อยชีวิต มัน เฉลี่ยแล้วก็ วันหนึ่งมัน เสียชีวิต มากกว่าหนึ่งคน เสียชีวิตเพราะเดิน ข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ย เพราะนั้นทำไม มันไม่เป็นข่าว และทำไมเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงไม่ได้จริงจังจริงใจต่อเรื่องของกฎหมายจราจร อยากจะให้เอาตัวอย่างอย่างที่จังหวัดอุดรที่เขามีข่าวออกมาว่าเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดตรงทางม้าลายทุกจุดเนี่ยมันนี่มันจะสุดยอดเลยแหละ ทำให้ผู้คนนี่เข็ดหลาบ พวกมอเตอร์ไซค์ก็ดีพวกรถยนต์ก็ตามที่ ขับรถไปตรงทางม้าลายแล้วไม่จอดให้คนข้ามถนนเนี่ย พวกนี้ มีใบสั่งไปถึงเขาซะบ้าง มันจะได้เข็ดหลาบ กฎหมายจะได้เข้มงวด ผู้คนก็จะได้ มีความสุขทันที เดินข้ามทางม้าลายอย่างเป็นสุขปลอดภัย นี่คือข้อคิดจิตใจ เรียนฝากวันนี้ ว่าด้วย กฎหมายไม่เหี้ยมคนก็ไม่เจียมตัว นี่คือ สารวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม